ใหม่ดาวิกาอวด เอวเอส กล้ามท้องล่าสุดเป๊ะยืนหนึ่งในวงการ อีกหนึ่งซุปตาสาวมากความสามารถอย่างใหม่ดาวิกาโฮเน่ ซึ่งเธอนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการมานาน เข้าวงการบันเทิงขณะอายุ สิบสามถึงสิบสี่ ปี ฝีมือการแสดงผลงานต่างๆของเธอนั้นโดดเด่นมาก จนมีแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศติดตามจำนวนมาก นอกจากเราจะได้เห็นผลงานของเธอผ่านจอแก้วแล้ว ก็สามารถติดตามภาพสวยๆหุ่นเป๊ะปังของเธอได้จากอินสตาแกรม อย่างล่าสุดเธอมาในเสื้อครึ่งตัวสีขาวโชว์กล้ามท้องแน่น เอว เอส ที่สาวๆเห็นแล้วอิจฉาตาร้อนรีบไปออกกำลังกายด่วนๆเลย โดยเธอระบุแคปชั่นของภาพว่า ดาวิพาลูกๆมาเที่ยวทะเลค่ะ ลูกสาวคนเล็กมาครั้งแรก ดาวิอยากดูมากว่าน้องจะกลัวทะเลไหม สรุปวิ่งลงทะเลไปเล่นน้ำเองเลยจ้า แม่ตกใจมาก เพราะน้องยังเด็ก รีบวิ่งไปอุ้มสรุปตัวเปียกทั้งคู่ ยอมใจลูกที่ไม่มีความกลัวใดๆ ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาชมหุ่น และแซวหุ่น เอว เอส ผอมเพรียวทั้งบ้านอีกด้วย